บุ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 แล้วครับ
บุกป่า
บุกป่าครับบุกป่า รถคันนี้ก็จะมานะดูนะครับ น้องกันเจ้าเป็นไรไหม ครับ โอ้ยมีนิดนึงครับนิดนึง มีคนมาลักกล้วยพี่ดาวตัวนี้
เชียดเชียด
<laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับโอ้ย บุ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 แล้วครับ
บุกป่า
บุกป่าครับบุกป่าโอ้โหเบิ่งหัวติดอันนี้เบิดติดดอกหญ้าเบิดเบิ่งตัวโอ้ ชิวๆครับชิวๆค่ะ
เพื่อ
ชิวๆค่ะ เด็กสองเดือนกับอีก
เออ
เจ็ดวันค่ะสองเดือนกับอีกเจ็ดวันค่ะ
เพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อโอ้ยโจ้
โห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 
เพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อ
ดูครับดูค่ะดูค่ะนะครับ โอ้ย <laughs> มานี่เช็คเช็คเสือครับเช็คตัวเราไปเล่นเช็คตัวกันครับโอ้โหบุบุครับ บุบุบุ <laughs> ดูนะโอ้ย ชิวๆนะชิวๆ <laughs> แม่ก็มาดามก็กินอย่างเดียวลูกก็เล่นอย่างเดียวนะครับอยากกินหญ้าพร้อมนะครับ มีกินหญ้าพร้อม เก่งมากนะครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวป่า
อืมจะพาน้องจันเจ้าไปเที่ยวป่านะครับคลิปต่อไปนะครับผม
อันนี้คือมาฝึกการเรียนรู้ของพัฒนาการของน้องจันเจ้าก่อน
อ๋อ
ว่าเขาจะตกใจไหม
สรุปผ่านนะครับเก่งมากๆนะครับ เก่งเหมือนพี่ดาวเลยนะครับผม โอ้โหโหโหต่อไปได้ไปเที่ยวกับป่ากับพี่ดาวแน่นอนนะครับแม่ฟรีครับรอชมได้เลยครับ เรื่องน้องดาวไปพาน้องไปเล่นป่านะครับ โอ้บุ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  <laughs> แห้งมากบาทนี้ว่าถ้าสิตกใจนะครับมากเลยบาทนี้ โอ้ยโอ้ยฝุ่นฝุ่น โอ้ โอ้โอ้
บอกไปเลย
โอ้
ไปเลยพ่อครับ
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ยนะสะสมฉายาสมฉายาโอ้ พินต่อพินต่อ โอ้ยเนาะ
โอ้
มาดามบอกชิวๆนะลูกฉันเก่งฉันไม่ต้องห่วงนะมาดาม โอ้ยนะครับ อืม นะครับนี่นะครับโอ้โหโอ้ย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 บูปลาบูปลา โอ้ยเนาะ บูปลาครับบูปลา มึงมึงคุณนะ
เริ่ม
คุณนะโอ้ สุดยอดนะเก่งมากเก่งมากหนูจันเจ้า สาวโอ้ ครับสาวสุดสวยของเรานะ
โอ้ลูก
โอ้ โอ้ยมันปีนใต้ปีนขวาอยู่ นะครับ นะไม่อันตรายนะแม่ปีนครับมีพ่อเรือนแล้วก็ผมอยู่นะครับ ก็ให้น้องก็ฝึกเฉยๆนะครับ มาดามกินมาเหลียวเพียอยู่ มากหลายอย่าง
บ้านบ้านบ้านแล้ว
ไปนะครับตอนนี้ก็จะได้กลับบ้านนะครับ
อืม ครั้งแรกเลยนี่ย่าง
ครั้งแรกครับที่ได้เดินแล้วก็เดินถนนดำนะครับครั้งแรกนะครับแม่ตี บอกไปทางนี้ก่อน เดินถนนดำครั้งแรกนะครับแม่พี ดูนะเขาจะตื่นตกใจไหมนะครับ ชิวๆครับเห็นช้างตัวอื่นก็ชิวๆนะครับจันเจ้า
ฮะ
หนึ่ง
ย่านคืออันแล้วนี่
อืม โอ้ย พอควานมาบงหูหยาดเลยจันเจ้านะครับเก่งนะครับเบิ่งเบิ่ง เห็นช้างตัวอื่นก็ชิวๆครับ โอ้โห เก่งโพดเก่งโพดนะครับ สมกับเป็นน้องพี่ดาวนะครับผม อืมมามา มา อืม สบายมากครับสบายมาก บรรยากาศยามเย็นนะครับ <laughs> เก่งแท้ลูกไผว่าน้องไผว่าคือเก่งแต่ว่านะครับ โอ้ยนะครับ ดูบรรยากาศดีมากบรรยากาศ นะครับมีเสียงท่อเสียงรถอะไรก็ชิวๆนะครับเสียงมีเสียงรถเสียงอะไรน้องเจ้าก็ ไปได้นะครับชิวๆไม่ตกใจนะครับไม่ตื่นเต้นนะ ถือว่าเก่งมากๆนะครับเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
มีรถมาพร้อมเลย
เออรถกับมานะครับน้องเจ้าก็ชิวๆครับมีเสียงรถเสียงดังเสียงยังก็ ไปได้ครับพ่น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  ตกใจหน่อยนึง ไป
โอ้หลวงพ่อหยา
เออบอก
เออหลวงพ่อหยา
ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับไปได้ไปได้ปกตินะครับดูดูดู ดูนะ รถคันนี้ก็จะมานะดูนะครับ น้องกันเจ้าเป็นไรไหม ครับ โอ้ยมีนิดนึงครับนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเหมือนแต่ยังกลัวๆอยู่นะครับวันแรกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแม่ซี วันแรกของน้องนะครับ นี่ย่างอีกแค่อาทิตย์หนึ่งนี่เว้ย ปานสั่งสองปีไปแล้วนะจนเจ้าว่า เก่งขนาด นี่
มาไทยมาไทยมุมหนา หูเป็นตั้ง
นี่ครับ
เออหูตั้งครับเถอะ
<laughs> มือแรกครับมือแรก
เข้าบ้านหูบ้านซ้ำหูเฮียนซ้ำ
หูเฮียนวะหูเฮียนวะโอ้
ลากก็แม่เข้าบ้านเลย
ดึงแม่ไปเลยบัดนี้ นี่ละเฮียนนี่ละเฮียนมาสั่น
โอ้ลากแม่เข้าบ้านเลย
<laughs> พอแล้วพอแล้วมาสั่น
โอ้ลากแม่
โอ้ยเนาะ
ลากก็แม่คือจะพี่ดาวเข้าบ้านเลย
<laughs> ลาพ่อแม่ครับ
ไปหาพี่ดาวไปหาพี่ดาวไป
พี่ดาวไป ลาพ่อแม่เขาบ้านเลยโอ้ยเก่งหลายนะ คิดหอดบ้านหลาย
ผมมีเบรกด้วยตัวนี้เข้าบ้าน
<laughs>
ที่บ้านแห้ง
โอ้ยไอ้ปื้มยังมาท่านละบาดนี้
โอ้ย ไอ้พ่อ ไปไปรางวัลก่อน
โอ้บาทนี้ รางวัลนะรางวัล
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหหลักแม่ไปครับโอ้เจ้าเอ้ย
โอ้
ฟาวโพดฟาวโพดเจ้าฝุ่นฝุ่นแรงจนตัวโอ้ยเนาะ
เอารางวัลก่อน
ไปนะ
มีรางวัล
รางวัลคนเก่งครับรางวัลคนเก่งนะครับ
เอาแค่แค่เดียวไป เฮ้ย
ดูนะครับดูนะครับดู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 
แค่เดียวแค่เดียวถอยถอยถอยทำพ่อแค่เดียวไป
แค่เดียวแค่เดียวพอแล้วเฮ้ยไปนี่เอ้ย
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วโอ
โอ้
ย้
ย
ฝุ่นฝุ่นเฮียอีกบันนี่แป้งเลย
ไป เป็นเสียงเลยเอ้า ปิดปิดกันปิดปิด
นี่นะครับ
เอาเอาเอาเสียบไปใส่คอเจ้าของเองเลย
มาดามเนาะ ให้กินโอ้ เจ้า มาดามนี่มากินหลายสองเครือเลยมาดามรางวัลนะ
คุณดาวเนี่ยนาแล้วคุณน่ะ
เรือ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 
ดาวเนี่ยนาแล้ว เรามาลักกล้วยไว้แล้ว
ไปลักกล้วยเรือ
เออ
โอ้ย มีคนมาลักกล้วยพี่ดาวตัวนี
เจียด้เจียดเจียดเอาคร
<laughs> ดาวคัรับดาวครับโอ้ยงอนงอนงอนหันตูดให้เลย
บ เอาเลยให้น้องกินนะลูก
ให้น้องกินน้ำเด้อดาวโอ้
เออเจียด
ยเกลียดอีหลีบาดดีเมซี่ครับ น้องดาวเกลียดครับ
ให้น้องกินน้ำให้น้องกินน้ำ น้องยังน้อยอยู่ น้องยังน้อยอยู
โอ้โหเกลียดเกลีย่ดเกลียด
ไปไปเขาก็ไปที่ดาวเจียดเลย ไป ไปเฮ้ย เก่ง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 
เมืองเมืองเมืองพี่ดาว
ยังยังอยู่อะไรยังหลายอยู่
ยังเหลืออยู่น้องดาว
ออกเขาคอคำแล้ว เก่งเก่งได้ซ้ำนี่ก็เก่งแล้ว
โอ้ ตกตะลุก <laughs> โอ้
ดักก็ไม่ยังเยอะ
แล้วข้อแม่ย่างย่างเดียวครับ
แต่ว่า ผม
แม่ว่าได้พาย่างตัวนี้
ไปเที่ยวปลาเมื่อยแล้วไป ไปหาพี่ดาว ไปหาพี่ดาวเด้อเด้อ ดักข้อแม่เลยเลย มึงละมึงละ
มึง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 
พี่อาพี่ดาวพี่พี่ดาวเดี๋ยวไปเที่ยวป่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวป่าน้ำ
เออเพลินว่าคลิปหน้าพาพี่ดาวกับน้องกันเจ้าไปเที่ยวป่านะครับ โอ้ยนะครับ ก็จะได้เอาเข้าคอกนะครับดูดูดูไปเล่นน้ำกันก่อน ห้วนห้วนห้วน ห้วนน่ะห้วนน่ะ ห้วนห้วน นี่ยังดาว
อ่าพี่ดาว
ห้วนห้วน
อ่าพี่ดาว
ห้วน
เดี๋ยวชวนไปเที่ยวป่า
เออเออเออดาวโจ๊กยังแม่นั่น เออเออโอ้ยซิมทุกคนเอาโหลดเนาะอ้วนเอ้ย
นะพอแล้ว
อ้วนอ้วนซิมแน่ซิมแน่หนังดาวอ่ะโอ้ยนะครับ
ไปไปพอแล้วเฮ้ย
โอ้ยมาดามจะกินกล้วยอีกบาทนี่ พอแล้วพอแล้วมาดาม อืม เอาเข้าเร็ว โหยเรียบร้อยครับเรียบร้อยเจ้าเข้าไปเร็ว นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย
ไปพอแล้ว